สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันฟอร์ดนะครับ วันนี้อันก็จะพามารับชม 7 ที่นั่งของเราเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Everest นะครับ Wildtrak นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดในเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ ตัวนี้ก็ราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ 1,942,000 บาท สีที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกจะเพิ่ม 12,000 บาท แล้วก็จะมีสีเหลือง Lux Yellow นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak นะครับ ก็จะมี 2 สีนี้ที่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ค่าสี 12,000 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะครับอันมีโปรโมชั่นแบบตอนนี้นะครับฟรีชุดแต่งจัดเต็มรอบคันนะครับหรือลูกค้าเลือกเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าเจ้า Everest Wildtrak คันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง และตัวรถมีอะไรบ้างสำหรับเทคโนโลยีของเจ้าคันนี้นะครับเริ่มจากในส่วนของด้านบนนี้เลยฝากระโปรงนะครับเรามีการติดตั้งอะคริลิกคำว่า Wildtrak ที่เป็นตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะครับติดในส่วนของฝากระโปรงเพิ่มเติมให้นะครับจุดต่อมานะครับสำหรับชุดแต่งของเรานะครับคันนี้เราเลือกชุดแต่งที่เป็นของตัว Victor กระจังหน้าเราเลือกนะครับเป็นกระจังหน้าตัวทรง Raptor มาพร้อมกับตัวอักษร FORD นะครับคันนี้เลือกทำสีกระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบสีดำเงานะครับตัดกับไฟ LED สีขาว 3 ตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับจุดต่อมานะครับโคมไฟหน้าเราได้โคมไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED ที่เป็นโคมไฟหน้ารุ่นท็อปสุดมาให้เลยนะครับพร้อมกับระบบนะครับตัวนี้ก็มีระบบปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัติด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้รวมถึงระบบไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบไฟสูง เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับเรียกว่าเปิดไฟสูงของรถฟอร์ดเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าไฟสูงของเราจะไปแยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมา เรามีระบบเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับเรียกว่าดีมากๆเลยนะครับมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูป C clamp เอกลักษณ์ของ Next Gen ด้วยนะครับสำหรับกันชนนะครับอย่างที่อันบอกไปเป็นของค่ายแต่ง Victor นะครับคันนี้เลือกทำสีนะครับเป็นดำเงาตัดกับสีดำด้าน ตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะให้นะครับด้านหน้าและก็ด้านหลังไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ให้แล้วห่วงลากจูงมีมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องเซ็นเซอร์ของตัวรถเรานะครับเป็นกล่องเรดาร์นะครับป้ายทะเบียนเรายกสูงขึ้นเพื่อป้องกันนะครับบังในส่วนของเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมีระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนนะครับมี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับเรียกว่าระบบครบถ้วนกันทีเดียวเลยนะครับสำหรับคันนี้ของเรานะครับระบบตรวจจับคนเดินถนนก็มีมาให้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างของตัวรถกันนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อนะครับที่เป็นของตัวทรง Victor นะครับเราใส่ครอบทับคิ้วล้อเดิมเข้าไปนะครับแล้วก็ล้อเดิมของเขานะครับเป็นอลลอยนะครับขอบ 20 นิ้วคันนี้เรามีการเปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กนะครับของ Oasis ลายก้านนะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนลายเขากวางนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นสีดำ Gloss Black นะครับของ Oasis มาจับคู่กับพร้อมกับตัวยาง Toyo Tires นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Open Country นะครับตัว AT นะครับสเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับขอบ 20 นั่นเองนะครับระบบดิสเบรกของเรานะครับทั้ง 4 ล้อนะครับมาพร้อมกับครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่ในเรื่องของการเบรกเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะสำหรับรถ Everest แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยได้ช่วงล่างแบบ Watt Link นะครับเรียกว่าขับขี่ ขับขี่บนท้องถนนนุ่มนวลมากๆ เก็บรอยต่อของถนนคอสะพานได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ คันนี้ก็ใส่ล้อแม็กไปแล้วก็ทำให้ตัวรถดูหล่อยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สเปคยางตัวนี้นะครับก็ไม่ติดในส่วนของชุดแต่งของเราแล้วก็บังโคลนด้านหลังด้วยนะครับขับขี่เรียกว่าได้ feel ใกล้เคียงกับปกติเลย แต่ทำให้ตัวรถของเราดูหล่อขึ้น แล้วก็ได้ยางที่เป็นคุณภาพสูงของโตโยต้าเข้ามานะครับครีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับ ตัวครอบก็จะเป็นสีกาไฟนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เป็นสีกาไฟ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง มีกล้อง 360 องศาอยู่ที่ด้านหน้า ด้านข้าง และก็ด้านหลัง มีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วย แล้วก็มี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับ และมุมอับขณะถอยหลังให้ด้วยนะครับ รวมถึงระบบเวลาเราถอยออกจากช่องจอดนะ ระบบมีถ้ามีรถนะครับ หรือมีคนสัตว์สิ่งของเนี่ย ตัวรถจะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติให้ด้วยสำหรับเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะครับ เบ้ามือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีขาว มี Smart Keyless นะครับ ล็อกรถคลายล็อกรถที่เบ้ามือจับได้อะคริลิก Wildtrak ตัวนี้ติดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ชายบันไดของเขาเป็นสีดำนะครับ ด้านล่างตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับ แบบนี้เลยราวหลังคาเป็นทรงยกสูงนะครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้เรามีการ wrap สีนะครับหลังคาแล้วก็ราวหลังคาด้วยนะครับราวหลังคาเขาเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ ตัวหลังคาเขาก็จะยกสูงนะครับเนี่ยครับสำหรับตัวราวหลังคาตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะเพราะติดตั้งจากโรงงานมาให้นะครับนี่ครับเรามีการ wrap สีดำเงาแบบนี้เลยนะครับนี่ครับตัวนี้ตั้งแต่เสา A ด้านหน้าจนถึงด้านท้ายของตัวรถเลยนะครับ นะครับจุดต่อมานะครับด้านท้ายของตัวรถก็จะเป็นคิ้วล้อชุดด้านหลังนะครับพร้อมกับล้อแม็กมาให้ชนิดน้ำมันนะครับเป็นดีเซลนะครับตัวนี้นะครับดีเซลจุได้ 80 ลิตรนะครับเต็มถังวิ่งได้ยาวๆกันทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวพารับชมภายในของตัวรถนะครับ ภายในของตัวรถเอกลักษณ์ของตัว Everest Wildtrak นะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีส้ม ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้างเบาะหนังพวงมาลัยนะครับคอนโซลนะครับมีการตกแต่งไฟภายในห้องโดยสารเป็น Ambient Light ตั้งแต่ประตูด้านข้างนะครับคอนโซลนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็ทำให้โดดเด่นมากๆนะครับตัวเบาะก็มีปักคำว่า Wildtrak แบบนี้ให้เลยนะครับตัวเบาะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ หน้าจอของเขานะครับหน้าจอกลางนะครับขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ 12 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับรองรับระบบ Ford Pass สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งของตัวรถผ่านมือถือได้แท่นชาร์จไร้สายมีมาให้นะครับแล้วก็เกียร์ของเราเป็นเกียร์แบบ e-shifter ให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า ปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับโหมดในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นการขับแบบ 2 ล้อ 4 ล้อ ทั้งรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับเทคโนโลยีจัดเต็มกันเลยนะครับแล้วก็ความปลอดภัยเราก็มีในส่วนของ Airbag ทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยแล้วก็หัวเข่าผู้ขับขี่ด้านบนก็จะมีในส่วนของ Panoramic Moonroof มาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเปิดในส่วนของ Moonroof เพื่อรับลมได้รับแสงแดดได้นะครับตาม feeling ที่ต้องการได้เลยนะครับสำหรับเบาะแถวที่ 2 ของเรานะครับตัวนี้นะครับก็ เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้ มีปลั๊กไฟด้านหลัง มีช่อง USB ด้านหลังมาให้นะครับ ทั้ง Type A Type C นะครับ เรียกว่าการใช้งานก็ครบถ้วนเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เรามีปูในส่วนของผ้ายาง 5D นะครับพรม 5D นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เลือกผ้ายางเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีด้ายที่เป็นแบบสีครีมนะครับ ตัวสีก็จะอ่อนกว่าตัวสีของตัวเบาะนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวรถนะครับคันนี้ก็มีในส่วนของไฟท้ายแบบ LED Signature นะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานกล้องมองหลังนะครับ โลโก้ Ford เส้นไล่ฟ้าด้านหลัง การปัดน้ำฝนด้านหลัง และก็ตัวนี้เลยนะครับจะเป็นสปอยเลอร์ที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับ ที่เป็นของตัว Victor นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ มีน้ำล้างทำความสะอาดกระจกด้านหลังให้ด้วยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ด้านท้ายของตัวรถนะครับ กล้องมองหลังชัดเจนมากๆ เชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับ สามารถกดให้ดูเห็นแบบรอบคันแบบ Bird Eye View ก็ได้นะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะนะครับ ชุดแต่งของ Victor นะครับ ด้านท้ายเนี่ยเราใส่ครอบเข้าไปนะ ไม่ต้องถอดชุดกันชนเดิมออกนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เลือกรูปท่อนะครับ เป็นท่อเลข8นะครับ ตัวท่อนี่ก็เป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัดกับสีของตัวรถสีขาว แล้วก็ตัดกับสีของดำเงาของตัวรถนะครับ เรียกว่าตกแต่งออกมาได้ลงตัวมากๆเลยสำหรับเจ้า Everest Wildtrak คันนี้ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ตัวนี้เปิดจากด้านท้ายของตัวรถได้ เปิดจากรีโมทได้ เปิดจากภายในตัวรถได้ เบาะแถวที่ 3 เป็นไฟฟ้าแล้วใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวปุ่มเปิดปิดอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ครับผ้ายาง 5D ของเรานะครับก็นะครับตัวนี้ก็คุมจนถึงด้านหลังของตัวรถนะครับนี่ครับมีอุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางอยู่ด้านท้ายของตัวรถนะครับนี่ครับตัวนี้ยางอะไหล่เราก็มีมาให้นะครับเป็นขนาด 20 นิ้วให้เหมือนกันนะครับเป็นล้อแม็กนะครับผม นี่ครับฝาท้ายแบบไฟฟ้าใช้งานสะดวกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอันพารับชมฝั่งผู้ขับขี่เพื่อให้เห็นพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ปุ่ม multifunction ต่างๆ แบบครบถ้วนนะครับ ตัวพวงมาลัยของเราเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วปุ่ม multifunction ตัวนี้นะครับมีไม่ว่าจะเป็น Cruise Control Adaptive Cruise Control ระบบประคองรถแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ ก็มีมาให้ใช้งานได้ง่ายมากๆ เพียงแค่ปลายนิ้วเองนะครับ ตัวสตาร์ทกุญแจก็เป็นแบบ push start ให้แล้วนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็มีตรวจระบบตรวจจับลมยางให้อีกด้วยนะครับนี่ครับไฟฟ้ารอบคันเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานก็เรียกว่าง่ายมากๆด้วยนะครับสำหรับเจ้า Everest Wildtrak นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับการออกรถ 7 ที่นั่งนะครับ Everest เราจะมีรุ่นย่อย 6 รุ่นย่อยนะครับแล้วก็จนถึงรุ่น Everest Wildtrak แบบคันนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้นะครับEverest รุ่นไหนนะครับหรืออยากได้เจ้า Wildtrak ไว้ใช้งานยังไงก็ทักเข้ามาคุยกับอันนะจะแนะนำไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นการตกแต่งนะครับแบบนี้จัดเต็มรอบคันนะครับชุด Victor ล้อแม็กช่วงล่างนะครับก็ถ้าอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาคุยกันที่เบอร์ 0850555985 นะครับอันแนะนำการออกรถให้ พร้อมนำรถตกแต่งแบบนี้จากโชว์รูมจบในที่เดียวไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ